อีเวนต์ใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะคนวันนี้ผมจะเล่นเป็น MK61 ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเป็น meta ที่เอาไว้ล้ม Knight ด่านนี้โดยเฉพาะนะคน เพราะว่าด่านนี้ใส่ Knight ไปก็แทบจะ ผมว่าไม่ต่างกับคนไม่ใส่ Knight นะสำหรับผมนะ แล้วเราเล่น MK61 ระยะใกล้ด้วยนะครับ ซึ่งต้นเกมผมแนะนำว่าเล่นตัวที่อยู่ใกล้สุดเท่าที่อยู่ใกล้ได้นะครับ หาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ฟังเสียงดีๆนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้ว เสียงสำคัญมากนะครับ เกมนี้ยิ่งใครฟังเสียงออกเนี่ย ผมบอกเลยว่า เหมือนชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ข้างหลังเรานะครับ ซ้ำก่อนนะ โอเค ขวาก็มีตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าหูฟังเป็ดบันนี่นะคน แล้วก็ ถุงนี้เป็ดบันนี่กับเซฟ46พี่บันนี่นะครับทุกคน <laughs> คือตอนนี้มีครบทุกอย่างแล้วนะครับ พี่เป็ดบันนี่เราเนี่ย ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ซึ่งด่านนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่น stun เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับ อาจจะช่วยแต่ว่าช่วยน้อยมากนะครับ เพราะว่าเสียงมันฟังอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เจอละนี่ไงเสียงขวามือตอนแรกนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะทุกคนซ้ำก่อนนะ อีกตัวหนึ่งน่าอยู่ข้างบนนะ โอ้โห ปิดประตูเลยนะครับเดี๋ยวยุงเข้าไปเดี๋ยวเล่นข้างล่างก่อนนะครับ ผมปั๊มยาก่อนนะ โหมันลูดขาเลยนะครับเกาะอะไรไม่ลดเลยเยี่ยมจริงๆพวกนี้เนี่ย ไปทุกคนเล่นต่อนะครับเราจะเล่นฝั่งซ้ายนะครับแนบฝั่งซ้ายไว้นะครับเพราะมันเป็นมุมที่อีกฝั่งยิงไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับไป หมดไปตี้หนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้เลยทุกคนผมบอกแล้วว่ามันเล่นง่ายอยู่นะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหา Knight กันต่อนะว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ว่า Knight เกลื่อนจริงๆนะสำหรับตัว map คลังแสงอีเวนต์นี้นะ ข้างบนเราน่าจะเป็น Knight ชัวร์ๆแล้วเพราะว่า มีครบทุกปืนเลยนะปืนแรงๆอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมรอควันหายก่อนนะครับ ควันหายเฮ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> บนหัวผมนะไปเลยเหมือนเขาเปิดอะไรสักอย่างค้นอยู่ เนี่ยอยู่ด้านขวาผมเลยนะครับ เนี่ยหูฟังผมชัดมากทุกคนมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ไปต้องเล่นตอนนี้ล่ะ รอครับ อุ้ยโอ้โหลงก่อนเลย แป๊บหนึ่งนะลูกจะหมดขอเปลี่ยนลูกก่อนโอ้โหลูกหมดพอดีเลย เขาน่าจะโลกละไนท์สองหัวเลยนะเมื่อกี้ ลงมาไหม ไม่น่าจะลงมาน่าจะปั๊มยาแน่เลย เดี๋ยวเรารีตัวเสร็จเราเล่นเลยนะครับ โอเคมาพร้อมละ อ้าวหมดทุกคน Knight 4หัวป่ะ หรือว่า3เหมือนจะ4หัวเลยนะครับโอเคนี่แหละทุกคน meta สำหรับการล้ม Knight จริงๆไม่ต้องเล่น Knight ก็ได้นะผมแนะนำว่าอย่าเล่น Knight ดีกว่าเพราะว่าแต่จริงอ่ะเล่น Knight เชื่อผม ผมจะได้ไปยิง Knight มาครับทุกคนหลายคนบอกว่าพี่ครับขออีกเกมหน่อยครับผมเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่าถ้าเกิดเล่นแบบนี้ต้องเดินเกมยังไงบ้างหลักๆเลยนะทุกคนเราเล่นแบบระยะใกล้ก่อนนะคือเกิดตรงไหนเล่นตรงใกล้ๆก่อนนะเพราะว่าต้นเกมคนมันยังแบบเปิด safe หรือไม่ก็แบบเช็คของนะผมแนะนำว่า safe 4 safe 6นี่ต้องของพี่บันนี่เลยทุกคนใครแบบว่าอยากได้เนี่ยผมปลุกเสกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถุงนี้พี่เป็ดบันนี่ด้วยนะคนยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับมาผมเล่นเลยนะครับคือต้นเกมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ระวังตัวมากกว่านะทุกคน มีคนเปิด safe แล้วติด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 อยู่อันนี้หรือว่าข้างหลังวะเนี่ย น่าจะของเพื่อนมากกว่านะครับไป บวกแล้วเหรอ ล่วงปะน่ะ ไม่แน่ใจนะว่าล่วงหรือเปล่า โอ้โห นี่แหละปัญหาคือถ้าเขาเห็นเราก่อนเราอาจจะเสียเปรียบนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ โหเกือบแล้ว ขอหมุนยาก่อนเลย ผมว่า เล่นยากเหมือนกันนะถ้าแบบคือมันวัด skill 1-1เลยนะด่านไอ้ด่านเนี้ย หมดแล้วใช่ไหม เหมือนจะน็อกอยู่นะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเหมือนจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ร่วงไหมไอตัวบน เหมือนจะร่วงนะครับโดนเฉย โอเคชื่อผมนะครับไปเดี๋ยวไปหาคนต่อนะครับ โอ้โหน้องบอทเปิดจุดเฉยเลยเอ้า ทุกคนดูดิทะเลทรายมันเป็นแบบนี้นะหูฟังต้องแบบต้องดีจริงๆนะผมว่านะมีผลมากนะเพราะมันต้องฟังเสียงนะ เดี๋ยวเราเล่นข้างในเลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้มันมีคนเปิดประตูแล้วแต่ผมเข้าไปเคลียร์ข้างในเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ผมว่า GM ตัดความสามารถ Knight มากนะครับสำหรับด่านทะเลทรายจริงๆมันควรจะมองเห็นนะทุกคนแต่ว่าโอ้โห ใส่ Knight เหมือนแทบจะไม่ใส่เลยนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าใส่มาก็ดีนะครับผมจะได้ยิง Knight ได้ลงคลิป แต่ถ้าผมแนะนำจริงอย่าใส่ดีกว่านะครับสำหรับผมนะ โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเลย พี่แกน่าจะอยู่ในห้องนี้นะครับ แอบไหนวะเนี่ย โอ้โหปืนดีด้วย แป๊บนึงนะเหนื่อยขอรอแป๊บนึง ต้องเอาขวาก่อนนะครับ แล้วก็รอเขาวิ่งมานะ เรียบร้อยนะครับทุกคนเราแค่ต้องรอจังหวะเขาวิ่งมานะครับก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับ เซฟ4เซฟ6พี่บันนี่นะครับโอเคก็ ฝากด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละเดี๋ยวผมไล่เก็บของแล้วออกละ